เย็นนี้ลูกซื้อของมาทำข้าวด้วยนะ
เอาอะไรบ้างอะแม่
เอาผักบุ้งกระเทียมน้ำมันแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ
โอเคค่ะแม่ กับข้าวฝีมือแม่อร่อยระดับห้าดาวเลยนะ ว่าแต่ห้องแม่แอร์เก่ามากแล้วใช่ไหม
เก่านะแต่ยังใช้ได้อยู่
แหมแหมแหมยังไม่ทันว่าอะไรออกตัวแล้วนะแม่
<laughs>
เปลี่ยนแอร์ดีกว่าเนอะแม่เนอะลูกใจป้ำขอเปย์ให้
เติมสุขด้วยอากาศบริสุทธิ์ผ่านเครื่องปรับอากาศ Trane ด้วยกันนะคะ ง่ายๆ เพียงแค่ซื้อเครื่องปรับอากาศติดผนัง Trane รุ่น Passio Passio Inverter Joyful หรือ Joyful Inverter รุ่นใดก็ได้ รับฟรี Item เพิ่มดีกรีอากาศสดชื่น ปราศจากเชื้อโรค มูลค่า เจ็ดร้อย บาท ทั้งสเปรย์ทำความสะอาดคอยล์ PAC Klean และแผ่นฟิลเตอร์กรองฝุ่น PM สองจุดห้า ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เมื่อซื้อเครื่องปรับอากาศแขวนใต้ฝ้าเพดาน Trane รุ่น IRIS หรือ DEWY รับฟรีสเปรย์ฆ่าเชื้อโรค PAC Klean มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาททันทีค่ะ เริ่มเติมสุขด้วยอากาศบริสุทธิ์ผ่านเครื่องปรับอากาศ Trane ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าของจะหมดค่ะ เฉพาะร้านดีลเลอร์ Trane ที่ร่วมรายการเท่านั้น มอบของขวัญที่ดีที่สุด มอบอากาศบริสุทธิ์เพื่อคนที่เรารักกันค่ะ
เย็นได้ทุกที่อยู่ใกล้เธอให้ใจเย็นช่ำให้ใจสบายลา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 